สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ วันนี้ครูต่ายจะมาชวนทำเป็นผ้าสวมคอนะคะ ให้ความอบอุ่นได้ จะใช้เป็นแบบสวมศีรษะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าปลอกคอก็ได้นะคะ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็พับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่พับก็ตั้งขึ้นมาปิด ได้จนถึงปากนะคะ ถ้าเราไป ในที่ที่อากาศหนาวมากๆ แล้วก็ช่วงปลายเนี่ยก็จะบานลงมา จนถึงช่วงบ่าเรานะคะ อุปกรณ์ก็จะเป็นไหมพรมค่ะ เส้นใหญ่ เป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ เข็มถักเนี่ยครูต่ายต้องการให้มันฟูหน่อยครูต่ายก็จะใช้เข็มถักเบอร์ ขนาด 4.5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เข็มเก็บปลายไหมพรมและกรรไกรนะคะ เรามาเริ่มเลยเดี๋ยววันนี้ครูต่ายจะถักเป็นทูโทน เรามาเริ่มจากสีอ่อนก่อน เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ เราจะถักจากด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่าง เราก็ขึ้นต้นด้วย โซ่ ความยาวที่สามารถที่จะ ลอดศีรษะเราลงมาได้ เราจะขึ้นต้นโซ่ โดยสามารถที่จะสวมศีรษะได้นะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นศีรษะเรา เราก็วัดรอบศีรษะ ลงมาแล้วเราก็ถักโซ่ ให้ได้ ความยาวตามนั้น แต่ว่าให้เป็นเลขคู่นะคะ อย่างของครูต่ายเนี่ยวัดแล้วเนี่ยก็ประมาณ 21 นิ้ว เราก็จะถักโซ่ไป ยาวประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ให้เป็นเลขคู่ เราก็เริ่มนับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 60 แล้วครูต่ายก็จะลองวัดดู <coughs> ว่าได้ 21ไหม ได้แค่18นะคะ เมื่อกี้60นะคะ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70ก็เอาอันนี้มาวัดกับศีรษะเราจริงๆก็ได้นะคะ70ของครูต่ายเนี่ยได้แล้วค่ะครูต่ายว่ามันเหมือนมันจะใหญ่ไปด้วย70เดี๋ยวครูต่ายจะล้อออก4นะคะ1 2 3 4ก็เท่ากับเหลือ66แล้วก็เราก็จะลอดห่วงเป็นวงกลม เราต้องค่อยๆลูด จากต้นมาปลายนะคะมันจะได้ไม่พลิก แล้วก็ slip stitch หรือลอดห่วง มาแล้วเราก็เริ่มถัก double crochet หรือผ่อนคอหรือ F นะคะด้วยการขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3แล้วเราก็จะถัก ลงไป ทุกช่องเลยนะคะ หรือเรา จะใช้วิธี นับหลักเอาก็ได้ค่ะสมมติว่าเพื่อนๆถักโซ่ขาดเกินไป1หรือ2เนี่ยขาดเกินไปนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลักไก่โดยการเพิ่ม ตรงไหนเข้าไปสักตัว2ตัวก็ได้อันนี้เราก็ ถัก double crochet หรือ F หรือพอหนังคอของเรา ไปให้ตลอดเลยนะคะ แถวแรกๆมันจะ จับยากนิดนึงอะนะคะมันจะหลุดเพราะว่ามัน ยังชิ้นเล็กอยู่ เดี๋ยวพอเราถัก แถวต่อๆไปเนี่ยลายนี้ก็จะใช้เวลาเร็วมากเลยค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็ มันอเนกประสงค์ด้วยนะคะเวลาที่เราไปเที่ยว ทางเหนือเนี่ยค่ะ เราจะพับ ครึ่งลงมาหรือว่าเราจะให้มันตั้งทั้งหมดก็ได้มันก็จะสามารถที่จะสูงขึ้นมาปิดถึงจมูกเราได้ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ไปถัก F หรือ Double Crochet มาตลอดแถวเลยนะคะแล้วก็นับหลักให้ได้เลขคู่ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถัก double crochet มาจน ครบแถวแล้วนะคะ แล้วก็ครูต่ายขอแก้ข่าว ขอแก้ ความเข้าใจผิดค่ะ ก็คือว่าจำนวนโซ่ ที่เราถักเริ่มต้นไว้เนี่ยค่ะ จะต้องเป็นเลขคู่แล้วก็หารด้วย 4 ลงตัวด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะถักลายลอนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นนูนขึ้น 2 แล้วก็นูนต่ำลงไปอีก 2 ซึ่งมันจะต้องหารด้วย 4 ลงตัวมันถึงจะลงล็อก มันแบบนี้นะคะ ครูต่ายก็ใช้วิธีเพิ่ม ตรงนี้เข้าไป ตอนนี้ครูต่ายก็จะได้ทั้งหมด 68 หลัก แล้วพอเราได้จำนวนตามที่ต้องการแล้วเนี่ย โซ่ 3 ที่เราเริ่มต้นเอาไว้เราก็นับเป็น 1 ด้วยนะคะ รวมทั้งหมดทั้งแถวเลยเนี่ยก็ 68 หลัก เราก็จะมา slip stitch หรือว่าลอดห่วงกับโซ่ตัวที่ 3 ที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ โดยการจิ้มลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด มันก็จะเชื่อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แถวที่2เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยโซ่ 3 เราจะเริ่มถักลาย ลูกฟูกแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 3 นะคะ อันนี้หลักนี้นะคะ หลักนี้จะตรงกับหลักที่เราเพิ่งจะถักไปเนี่ยค่ะ ตรงกัน แล้วหลักถัดไปเนี่ย เราก็จะถักแบบ double crochet แต่ว่าการจิ้มของเราเนี่ยเราจะจิ้มอ้อม ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า back post นะคะ back post ก็คือว่ามันจะนูนไปข้างหลังอะค่ะเนี่ย ดูเข็มนะคะ มันจะจิ้มจากข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ มันจะโผล่จากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า มันจะขึ้นข้างนี้ แล้วก็ลงข้างนี้ แล้วจึงเกี่ยว ไหมลอดช่อง เดิมออกมา แล้วดึงให้สูงนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะมี3ห่วงในเข็มเหมือนเราถัก double crochet เลยค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง2ครั้ง มันคือวิธีการถัก double crochet นั่นเอง แต่มันต่างกันตรงที่ การจิ้มไหมลงที่ฐาน แบบนี้เนี่ยเราก็ถือว่าคู่นี้เป็น back post ทั้งคู่แล้วนะคะ ก็คือมันจะนูนต่ำลงไป ทีนี้ อีกคู่หนึ่งเราก็จะถักเป็นนูนสูง มันก็จะเป็น front post front ที่แปลว่าข้างหน้าค่ะ มันจะนูนมาข้างหน้า เราก็จะพัน หัวเข็มนะคะ แล้วก็ดูวิธีจิ้มนะคะ เนี่ยเราจะจิ้มจากข้างหน้าค่ะ เมื่อกี้มันข้างหลังใช่ไหมคะ เนี่ยเราจะจิ้มจากข้างหน้าลงไป ลงตรงนี้แล้วก็ขึ้นอีกข้างหนึ่ง แล้วจึงเกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา ก็จะมี3ห่วงในเข็มดึงให้สูงที่สุด เกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง2ครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม ลงด้านหน้าเห็นไหมคะ ลงข้างนี้ ขึ้นข้างนี้ มันก็จะนูนขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา จะมี3ห่วงในเข็มเกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง2ครั้ง เนี่ยค่ะ อันนี้ front post double crochet ก็คือ นูนหน้า2อันนี้ back post double crochet ทีนี้ก็สลับกันนะคะ ต่อไปก็เป็นคู่ต่อไปก็เป็น back post แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วเราก็จิ้มจากข้างหลัง ขึ้นมาเนี่ยดูหัวเข็มนะคะ จิ้มจากข้างหลังขึ้นมาขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา มันก็จะมี3ห่วงในเข็มเนี่ยดึงให้ตึงเลยค่ะ ดึงให้สูงเท่าที่จะสูงได้ ก็เกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง2ครั้ง อีกตัวหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม back post จิ้มจากข้างหลัง ข้างนี้ ขึ้นข้างนี้ลงอีกข้างหนึ่ง เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา ดึงให้สูง เกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วง2ครั้ง เห็นไหมคะ มันจะเป็นลายลูกฟูก มันก็จะเป็นต่ำ2นูน2ต่อไปก็จะเป็น front post ก็จิ้มจากข้างหน้าลงไป ลงข้างนี้ขึ้นข้างนี้ เกี่ยวไหม ลอดช่องเดิมออกมา ดึงให้สูง แล้วก็ ปลดทีละ2ห่วง2ครั้ง พันหัวเข็มนะคะ จิ้มจากข้างหน้าลงไป เนี่ยค่ะ มันก็จะสลับกันเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ front post อันนี้ back post อันนี้ front back อันนี้เราสลับเป็นคู่มันก็เลยเป็นลอนใหญ่ ถ้าเราสลับเป็นลอนเดี่ยวอะค่ะ มันก็จะ1ต่อ1มันก็จะเป็นลอนเล็ก นะคะ อันนี้ front แล้วต่อไปเราก็เป็น back post ก็จิ้มจากข้างหลัง ดึงให้สูง อีกตัวหนึ่ง เพราะเราจะทำเป็นคู่ ต่อไปก็เป็น front post double crochet ตัวที่1 front post double crochet ตัวที่2ต่อไปก็เป็น back post double crochet ตัวที่1 back post จิ้มจากข้างหลัง double crochet ตัวที่2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบ ตอนนี้ครูต่ายก็ ถักแถวที่2มาจนเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นเอาไว้เนี่ยมันเป็น back post ดังนั้นเวลาจบเนี่ยมันก็จะต้องเป็น front post เห็นไหมคะ มันจะต้องนูนข้างหน้า เดี๋ยวเราก็จะ slip stitch กับ โซ่แรกที่เราเริ่มต้นเอาไว้ แล้วก็นับ 1 2 3 จิ้มลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด มันก็จะ ลงตามรอยของมัน พอดีนะคะ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3ให้ถือว่าเป็น back post นะคะ แล้วก็ back post อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยง่ายแล้วค่ะ เราเห็นแถวที่แล้วเป็นตัวอะไรเราก็ถักแบบนั้น อันนี้เราเห็นเป็น back post ใช่ไหมคะ เราก็ถัก back post ตาม อันนี้ก็เท่ากับว่าได้คู่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เราเห็นเป็น front post เราก็ถัก front post ตามเนี่ย front post ก็คือเราจิ้มจากข้างหน้าลงไป front post อีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็ได้ front post double crochet คู่หนึ่งต่อไปก็เป็น back post back post 2ตัว เราก็จิ้มจากข้างหลัง แล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดออกมา พันหัวเข็ม จิ้มจากข้างหลัง เนี่ยค่ะเนี่ยเขาก็จะเป็นแถวของเขาเรียงไปเรื่อยๆ อันนี้ front post double crochet คู่หนึ่งคู่นี้ก็เป็น back post back เนี่ยบางคนมือใหม่จะบอกว่ามันงงๆจะเกี่ยวยากแต่ก็จะ ช้านิดนึงนะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้น จากข้างหลังขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ลงฝั่งนี้ ก็เกี่ยวลอดช่องเดิมออกมา ดึงให้สูง เดี๋ยวครูต่ายทำให้ดูอีกคู่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ front post front post ต่อไปก็ back post ดึงให้สูง พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็จิ้มจากข้างหลังขึ้นมา ลงฝั่งนี้ เกี่ยวลอดออกมาข้างหลัง เนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นลายของมัน เป็นแท่งของมันลอนไคลอนมันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถัก ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการ อันนี้ของครูต่ายเวลาใช้เนี่ยก็จะแต่อันนี้จะใหญ่ใหญ่เกินไปนะคะ เนี่ยเราก็พับ อย่างนี้ ถ้าเราต้องการจะเผื่อพับอย่างนี้เราก็เอาสูงๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการพับ เราก็เอาสักประมาณแค่นี้ก็พอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาถักลาย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ไปทำ มาให้ได้จนถึงความยาว ที่ต้องการนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆอยากจะได้สั้นหรือได้ยาวเนี่ย ตรงนี้ก็ถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกว่าปลอกคอเราอะนะคะ เนี่ยอยากได้สั้นหรือได้ยาวอยากจะพับหรือว่าไม่ต้องพับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนไหล่หรือส่วนบ่าเรา แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเพื่อที่จะทำแถวนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือแค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆอย่าลืมดึงให้สูงๆนะคะ ดึงหลักให้สูงๆมันจะได้นุ่มๆอะค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ทำปลอกคอเนี่ย มาได้แค่นี้สักประมาณ4นิ้วก็พอแล้วนะคะ จะไม่ทำแบบพับเหมือนอันใหญ่อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปลอกคอตั้งธรรมดา แล้วขนาดประมาณ 4-5 นิ้วเนี่ยค่ะ สามารถที่จะทำเป็น ear warmer ได้ด้วยนะคะ ก็คือปิดให้ความอบอุ่นที่หูอะค่ะ โดยที่ดอกไม้เนี่ยเราก็ อันนี้ครูต่ายมีทำคลิปสอนด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูนะคะ อันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นไอเดียค่ะว่าถ้าเราทำความยาวประมาณแค่นี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะประยุกต์เป็น ear warmer ได้ ตอนนี้ก็จะมา ทำในส่วนระบาย ตรงนี้ออกไปให้ดูนะคะ อันนี้พอเรา ทำเสร็จแล้ว พอเราทำจบแถวแล้ว เราก็ จะ slip stitch นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครูต่ายจะเปลี่ยนสี ครูต่ายก็เลยต้องเลาะออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะปล่อยสีเก่า ออกจากมือเรานะคะ แล้วก็ เอาสีใหม่ มา ปรับกล้องนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราปล่อยสีเก่าออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาสีใหม่มาเตรียมถัก เราก็ทำเหมือนจะ slip stitch ปกติคือจิ้มลงไปในโซ่ตัวที่3ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ แต่ว่าเราปล่อยสีเก่า แล้วเราก็เกี่ยวสีใหม่เข้ามาแทน ลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด แล้วก็เหลือปลายเอาไว้สักแค่นี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ผูกปลายซะหน่อย เพราะว่าอันนี้ลายมันหลวม ลายมันใหญ่ มันก็จะหลุดได้ ก็ผูกปลาย แล้วก็ตัดสีเก่าออกไปจะได้ไม่เกะกะ ทีนี้เราก็ จะเริ่มถักส่วนที่มันบานออกแล้วนะคะ เราก็จะเก็บปลายด้ายเนี่ยไปด้วยในตัว เราก็จะเริ่มต้นด้วย front เราจะเริ่มต้นด้วยตรงนี้ก่อนนะคะ แต่เวลาเราถักลายเนี่ยเราจะถักเฉพาะที่เป็นนูนๆค่ะ ที่มันเป็น front post นะคะ แต่ back post เนี่ยเราก็จะถักเหมือนเดิม อันนี้เราขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3 แล้วก็ back post เหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนเดิม นี้เราก็เก็บไปด้วย ถัก back post เหมือนเดิมเลยนะคะ พอเราถัก back post 2หลักเสร็จนะคะ ต่อไปเราจะถัก ดอกเนี่ยลงตรงกลางของ back post นะคะ เราก็ถัก double crochet เราจะถัก double crochet 2หลัก แล้วก็โซ่2 แล้วก็ double crochet 2หลักลงใน ช่องเดียวกันค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ก็ถัก double crochet ตัวที่1 ทีนี้ครูต่ายจะเก็บปลายตรงนี้พันเข้าไปด้วย ตัวที่1นะคะ ตัวที่2นี่ก็จะเก็บเข้าไปด้วย ก็โซ่2ขั้น 1 2 แล้วก็ถัก double crochet อีก2ตัว 1 2 แล้วอันนี้เราก็ถัก back post เหมือนแถวที่แล้ว ต่อมาก็ double crochet 2โซ่2 double crochet 2 double crochet 2แล้วก็โซ่1 2ก็ double crochet 2แล้วก็ front แล้วก็ back post อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ส่วนอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเราถักแถวที่แล้วเนี่ยมันก็จะถูกทับไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปถักให้มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ส่วนระบายแถวที่1ก็ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มา slip stitch กับ โซ่ตัวที่3ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ถัก เหมือนแถวที่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่ม double crochet เป็น3เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราก็ถัก back post เหมือนเดิมค่ะ โซ่3แล้วก็ back post แล้วในช่องนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น double crochet 3หลัก โซ่2 double crochet 3หลัก เราก็จะเพิ่ม เราต้องการที่จะขยาย ให้มันบานออกเล็กน้อยนะคะ เราก็เพิ่ม double crochet เป็น3หลัก ส่วนโซ่เนี่ย2เท่าเดิม 1 2 แล้วก็ double crochet 3หลัก 1 2 3 แล้วก็ back post เหมือนเดิม แล้วในนี้ก็ double crochet 3 โซ่2 double crochet 3โซ่2 double crochet 3เราก็ไปทำ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ระบายแถวที่2ก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาทำแถวสุดท้ายกันนะคะ แถวที่2ที่มัน บานออก อันนี้เดี๋ยวเรามาจบแถวด้วยการ slip stitch แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาทำแถวสุดท้ายกัน เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 slip stitch แล้วก็โซ่3แล้วก็ back post double crochet แล้วในตรงกลางนี้ค่ะ เราก็จะถัก ในทำนองเดียวกัน แต่เราจะเพิ่มหลักจาก3เป็น4ค่ะ โซ่2เท่าเดิม ก็ double crochet 1 2 3 แล้วก็4แล้วก็โซ่2แล้วก็ double crochet 4 1 2 3 4แล้วก็ back post แล้วก็ช่องต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ double crochet 4 โซ่ 2 แล้วก็ double crochet 4 เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แถวสุดท้าย มันก็จะบานออกแบบนี้นะคะ เราก็มาจบ แถวสุดท้ายด้วยการ slip stitch เหมือนเดิม แล้วเราก็ทำโซ่เล็กๆล็อกเอาไว้1ตัว ก็ตัดได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเก็บ ปลาย จิ้มเข้าไปเก็บในนี้ลึกๆเลยค่ะ จิ้มเข้าไปให้ เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ จิ้มเข้าไปลึกๆนะคะ แต่ว่าครูต่ายก็จะพอแค่นี้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลา เราก็มาจัดรูปทรง แล้วก็ดึงลายให้มันลงล็อกค่ะ เราก็จะได้ neck warmer เก๋ๆของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ